อันนี้คือทิศตะวันออกนะครับไม่ใช่ทิศตะวันตก แต่ดวงอาทิตย์ เขา ส่องแสงผ่าน ใต้โลกเรา อ้อมโลกมา ทางทิศ ตะวันออกด้วย ก็เลยได้ภาพเป็นเหมือนทิศตะวันตกเลยเหมือนพระอาทิตย์จะตกดิน มันไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วตอนนี้พระอาทิตย์ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ ตกไปแล้วแหละ น่าจะตกดินไปแล้วล่ะพระอาทิตย์ เนี่ยทิศตะวันตกอยู่นี่ ไม่สวยทิศตะวันตกวันนี้ แต่ทิศตะวันออกกลับเป็นสี ทองแดงเลย สีทองสีทองแดง แปลกดีสวยดี พอขึ้นมาอยู่บนเกาะ <coughs> ครึ่งเกาะแล้วถ่ายลงเนี่ย ก็เลยเห็นแบบนี้ ก็อยากได้ภาพนี้แหละครับ